สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะคะ วันนี้แคมอยู่ที่ร้านกาแฟฮฮอนก-ฮูกคาเฟ่ นี่ เนื่องจากวันนี้ลูกค้าน้อยค่ะ เราเลยแบบว่าสามารถถ่ายได้รอบร้าน คือมีแต่ลูกค้านั่งข้างนอก เราก็แอบถ่ายข้างในกันเพื่อ ให้ดูว่าร้านเรามีอะไรบ้าง มีลูกค้าแอบนั่งอยู่ตรงนั้นสองคน เขาแอบสงสัยว่าเราทำอะไร จริงๆไม่ใช่ลูกค้าหรอก <laughs> เป็นหน้าม้า นี่นะคะ ตรงนี้คือมุมหากินของเราไว้นั่งทำงาน แต่ว่าลูกค้าก็ ชอบนั่งตรงนี้ เป็นต่างชาติมากันสองสามคนก็นั่งตรงนี้ นี่ แล้วก็หมุนรอบร้านนะคะ ก็จะมีตัว โต๊ะชุดนี้ นี่ แล้วก็เป็นเก้าอี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้คือเคาน์เตอร์ กาแฟของเรา มีทั้งเมนูเค้ก กาแฟ เครื่องดื่มอื่นๆ นะคะ แล้วก็อันนี้คือ โซฟา เรียกแขกของร้านเรา นี่ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะ ยังไงว่างๆก็แวะมาทานกาแฟกันนะคะ หรือชอบทานบกเค้กเครปหรืออะไรก็แล้วแต่ไอศครีมไฮเกนดาส หรือ อะไรดีอะสปาเกตตี้ใช่ สปาเกตตี้ร้านเราอร่อยมาก มีคาโบนาร่ากับโบโลเนสหมูค่ะ ก็ แวะมากินกันนะ อร่อยมาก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  confirm ก็ดูกินจนแม่ค้าแก้มตุ๋ยบวมกลมอ้วนกันไปทั้งคู่เลยทั้งแม่ค้าทั้งพ่อค้ายังไงก็แวะเข้ามาทักทายกันนะคะ ร้านอยู่ข้างๆสถานีหัวลำโพงค่ะ สถานีรถไฟใหญ่อะค่ะ ที่ไว้ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ถ้ามา MRT ก็มาสุดสายเลยค่ะ MRT สถานีรถไฟหัวลำโพงเอาทางออก 2 แล้วโทรสอบถามเส้นทางที่เบอร์นี้นะคะ 0809024000 นะคะ หรือ 0840701030 นะคะ บ๊ายบาย